ทุกคนนี่คือดุสิตาลัยทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบนอกดูเตียงนอนสิ ดุสิตาลัยรีสอร์ทปากช่องเขาใหญ่นะฮะทุกคนนี่ดูสิ ส่วนตัวมาก แบบ โอ้โหสุดยอดไหม เป็นหลังหลังหลังของเราอรุณเบิกฟ้าหนึ่งนะฮะทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันนะฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับ วัดวชิราลงกรวรารามทุกคนวรวิหารทุกคนนี่ฮะ เป็นวัดแบบชื่อคล้ายๆเป็นชื่อของพระนามของเอ่อ ในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองทุกคน นี่ฮะ อยู่ในท่ามกลางหุบเขานะฮะ นี่จ้าทุกคน นะครับเราเพิ่งมาถึงสักพักหนึ่งนะครับหลังจากที่ออกมาจากในเมืองปากช่องบริเวณ สถานีรถไฟนะฮะรถไฟปากช่องก็เดินมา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 แล้วก็เจอแกงใต้นะฮะแกงใต้ ป้ารินใช่ไหมอ่าแกงใต้ป้ารินตรงทางหลวงแล้วก็เดินมาเดินมาก่อนจะถึงโลตัสก็บังเอิญรถตู้ผ่านนั่งมาสามสิบบาทนะฮะนี่ต้นอะโวคาโดทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันดีไหม นะครับ นี่สวยงามมาก นะฮะ ดูสิ โคตรส่วนตัวเลยนะทุกคนโรแมนติกมากเลย นี่ฮะ